รู้สึกเมื่อเช้าจะกดไปแล้วก็ได้น้องแอปเปิลมาได้แอปเปิลนี่ไง บวก3แล้ว มาเราจะบวก4เวิร์บ อัพสิ อัพด้วยอีนี่ละกันนี่แม็ก เรียบร้อย น้องแอปเปิลไปไหนละแอปเปิลลูก โอเคแอปเปิลพร้อมอีโว เรียบร้อย นะฮะ จะอีโวน้องแอปเปิลเลยนะ อีโว จัดไป ชึ่ง เรียบร้อยได้เป็น แตงโม <laughs> จะถือกำเนิดน้องมะนาว ใช่แล้ว ตอนนี้เป็นแตงโมอยู่นี่ ต้องหา แตงโมอีก2ตัว เพราะฉะนั้นต้องหาแอปเปิลอีก10ตัว <laughs> ยังต้องหาน้องแอปเปิลอีก10ตัวนะ ยังไม่ครบเลย เอ๊ะ แล้วของเราอ๋อของเราครบแล้วเนาะ มา เรามา level up กันนะคะ นี่ ชึบ ตัวเหมือนกันบวกกัน บวก1แล้วตอนนี้ เราจะบวกต่อไป ชึบ บวก2แล้ว แล้วก็หมดแล้ว เพราะฉะนั้นต้องใช้ กบแดงแล้วล่ะ อยู่ไหนวะ โอเค กบแดงฮะ ยัดไปฮะ <laughs> ยัดไป ตัวสุดท้าย มะนาว จะได้มะนาวแล้วนะ นี่ ตอนนี้นะคะ Watermelon Card Dennis ตอนนี้พร้อมที่จะอัปเกรดเป็นน้องมะนาวแล้วนะ นี่ Ultra Evo เทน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  เทนเทนเทนเราจะเป็นน้องมะนาว น้องมะนาว <laughs> เคร น้องมะนาวกำลังจะถือกำเนิดแล้วนะคะ จากแตงโมจะกลายเป็นมะนาวแล้ว บอกลาน้องแตงโมหน่อย น้องแตงโม กดเลย โอ้โห ใช้เงินเยอะจังวะ 460,000 เลยเหรอ กดแล้ว ฟริง เว้ มาแล้ว ในที่สุดฉันก็มีมะนาวกับเขา มีตัวให้อัพไหม ขอตัวอัพหน่อย โอเค ตอนนี้อยู่ที่ อัน เลเวล 93 เอามาเสียบแทนน้องเจนนี่ไปก่อนแล้วกันนะ น้องเจนนี่ น้องเจนนี่ อยู่ไหนละ อยู่นี่ ปึ๊บ แน่ จะใส่เกียร์อะไร เดี๋ยวขอลอกคนอื่นได้ป่ะ รู้สึกว่าจะไปก๊อปชาวบ้านมาอยู่นะ เดี๋ยว <laughs> นี่ไงไม่ยาก เวลาจะใส่เกียร์อะไรนะคะ น้องคะ มาที่ PVP ค่ะ ไปที่ท็อปค่ะ แล้วก็ดูชาวบ้านค่ะ นี่เลยค่ะ นี่ อันนี้เขาใส่ค้อน ใส่โล่ ใส่เข็มขัด นะ อันนี้ใส่ อ๋อ อันนี้ใช้เน้นใช้ skill นี่ อันนี้เขาเน้นใช้ skill นะคะ เฮ้ย อันนี้เราใช้ได้อยู่ อันนี้เรามี จริงๆ มันก็ควรจะต้องเน้นใช้ skill ป้า เพราะว่าน้องมะนาวมันก็ควรใช้ skill บ่อยๆ ใช่ป่ะ โอ้โห อันนี้โคตรโหด เนี่ย ดูดิ <laughs> ใครจะอยากเล่นด้วยคะ 26 ล้านเลยนะคะ โอ๊ย ตาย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  แล้วดูนะ ดู skill หลบ skill 106% ก็ไม่ต้องทำอะไรกันแล้วแบบนี้ จริง พูดเลย โหดร้ายต่อใจมาก หลบ skill เยอะโฮก คือถุงมือรอยมันดีมากอะ่ะ เขามีถุงมือรอยกันทุกคนเนี่ย โอ้ย อันนี้ใส่เหมือนเมื่อกี้เลย โอเค เราก็รู้แล้วล่ะว่ามันควรจะต้องใส่อะไรนะคะ ก็คือจริงๆก็ต้องเน้นใช้ skill เนาะ ใช้ skill ต้องหนักๆ มา แต่ไม่มีกระเป๋าอะดิ ทำไงดีวะ ใส่เป็นตัวนี้เนาะ ใส่นี้ก่อนนะ แล้วก็ตัวอาวุธเราใส่ ตัวนี้นะคะ เน้น skill use rate เหมือนกัน นี่ ตอนนี้ skill use rate อยู่ที่ 83% บวก 26% ก็ถือว่าโอเคแล้วนะ มีโล่ไหม โล่ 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 เหมือนจะมีอยู่นะโล่อะ นี่ไง จัดไป ชึบ เลือดน้อยเหลือเกิน <laughs> สงสัยต้องไปหา เดี๋ยวค่อยหาแล้วกัน แบบนี้ไปก่อน skill น้องมะนาวก็ น่าจะรู้กันหมดแล้วนะคะ แต่เดี๋ยวจะเล่นให้ดูแบบ ชัดๆ อีกที อ่ะ จึ๊บ นี่ น้องมะนาวนะคะ มี2 skill นะ ใช้ skill ลูก ใช้ skill หน่อยลูก ยังไม่ใช้ ยัง นี่ skill นี่ทำให้ knockback นะคะ ถอยหลัง แล้วก็ skill ที่2จะเป็นอมตะ มันจะปล่อยให้ฉันดูไหมเนี่ย skill ลูก skill ยังไม่ออก skill ยังไม่ออก <laughs> ออก skill น้อยมาก นี่ออก skill น้อยมากนะ ใส่ออก skill แล้ว นี่ใส่เน้นออก skill เลย 180 บวก 20 อะ กว่าเปอร์เซ็นต์อะ พูดเลย มาดูกันนะจะออก skill ให้เห็นไหม ออก skill แล้ว เมื่อกี้เป็น skill stun นะคะ นี่ skill อมตะนะคะ ในที่สุด แกก็ออกให้ฉัน ในที่สุด นี่ บทปุ๊บมาปั๊บ skill น่ะ จ้ะ มาช่วยกันออก skill หน่อย สำหรับน้องมะนาวนะคะ ก็ใครที่อยากได้น้องมะนาวก็ไปลองหากันดูมันสามารถหาได้ใน main stage นะคะ ก็คือน้องแอปเปิลนั่นเองอย่างที่เคยทำคลิปไว้ให้นะ ก็สำหรับวันนี้ค่ะ ก็ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วก็แชร์ด้วย ใครมีเทคนิคอะไรหรือเกียร์ไหนที่จะมาใส่น้องมะนาวช่วยกันบอกด้านล่างคลิปด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเกมเลยจ้า วันนี้บ๊ายบาย ไปแล้ว